สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา สมเด็จวัดระฆัง องค์จักรพรรดินะ เป็นสมเด็จวัดระฆัง ฉายาท่านองค์จักรพรรดินะ สวยงามนะครับองค์นี้โดยเฉพาะด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกนี่ ด้านหลังนี่ รอยรอยฝนไปทำยานะ เนี่ยปูนเปลือกหอยแท้เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ รอยฝน รอยฝนขอบข้างไปทำยานะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการฝนขอบข้างออกเพื่อที่จะให้พระ พระนี่เล็กลงนะเอาไปเข้ากรอบได้ มีเซียนท่านหนึ่งชอบพูดว่าฝนขอบข้างพระเพื่อให้พระเล็กลงเอาเข้ากรอบกรอบ กรอบนี่ใหญ่นะกรอบพระนี่ใหญ่แต่ว่าพระ พระนี่ คือ กรอบเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขามีทั้งกรอบใหญ่และกรอบเล็กนะ เปิดหน้าปิดหลังหรือ เปิดหน้าเปิดหลังอะนะนะ บางกรอบก็พอดีบางกรอบก็เล็กบางกรอบก็ใหญ่ท่านว่าอย่างนั้น แต่เผอิญว่าบางครั้งเนี่ยไปเจอกรอบพระนี่เล็กพระ กรอบพระนะเล็กนะกรอบเล็กนะแต่ว่าตัวองค์พระนี่ใหญ่อย่างองค์นี้องค์ใหญ่ เขาก็เลยให้ช่างเนี่ย เอาพระเนี่ยไปฝนไปถูไปขูดไปคูดออก เพื่อให้ขอบมันเล็กแล้วก็เอาเข้ากรอบได้ท่านว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นกรรมการพระตัดสินชุดเป็นจะด้วย นะ บางครั้งก็เห็นไลฟ์สดขายพระอยู่ใน YouTube อยู่นะเสียงคนนี้ <laughs> พ่อใหญ่มหาก็เปิดประเด็นไปนะว่าโอ้โหคุณตรรกะป่วยนะตรรกะแคบกัก ตรรกะที่ป่วยตรรกะที่แบบแคบตรรกะที่แบบโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เอื้ออาทรกับการ วิเคราะห์แยกแยะเลยนะ ถ้าเราโอ้โหพระแท้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าเป็นแท้เนี่ยเรา เราไม่กล้าทำนะเพื่อนสมาชิก เอาพระแท้ไปให้เขา ปาดออกขูดออกคูดออกเพื่อให้พระเล็ก เพื่อที่เอาเข้ากรอบได้นะดูเขาพูดนะ สมเด็จวัดระฆังนี่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนทรงไหนมวลสารแบบใดก็ตาม มีแค่เมล็ดถั่วเขียวนี่โอ้โหพุทธคุณนี่ครอบจักรวาลเลยนะ เพื่อนสมาชิกก็ทราบดีใช่ไหมครับ พระหักพระบินพระ ที่ เราไปเห็นนะไม่สมบูรณ์แบบนะนั่นแหละเขาก็นำมาเป็นองค์ครูมาวิเคราะห์บางคนก็นำมาอาราธนาขึ้นคอเลยหักนะ แล้วมีที่ไหนที่จะเอาพระสมเด็จเนี่ยองค์งามๆอย่างเงี้ยไปไปปาดไปขูดไปคูดไปถูออกเพื่อที่จะให้พระเล็กลงเอาเข้ากรอบเนี่ยเป็นตรรกะที่ป่วยตรรกะที่ใช้ไม่ได้ พ่อใหญ่มหาก็ได้แย้งไปเมื่อโอ้เกือบปีแล้วนะข้อความเนี้ย กรณีเนี้ยสุดท้ายก็ไม่พูดแล้วนะเซียนตรงนั้นไม่พูดแล้ว เงียบไปเลยนะ นี่แหละคือ คือการแบบ เรารู้ไม่จริงอะนะแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นเซียน ตัวเองหยิบองค์ไหนมาแท้เขาก็แท้ตาม หยิบองค์ไหน มาไม่แท้เขาก็ไม่แท้ตามอันนั้นคือก็ทำได้นะเซียนบางคนที่ไม่มีธรรมาภิบาลแต่ว่า เซียนบางคนที่เขามีธรรมาภิบาลเขาก็รับไม่ได้นะแท้ก็คือแท้ จะสวยจะหักจะบินจะชำรุดยังไงแท้ก็คือแท้เขาก็ตัดสินไปเลยนะ นี่อย่างนี้อย่างองค์เนี้ยไม่มีทางที่จะ ไป ไปไปถูข้างออกเพื่อจะเข้ากรอบได้ไม่มีทางนะ อันเนี้ยฝนทำยา เมื่อ ครั้งก่อน ปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นะ เจ้าคุณสมเด็จโตท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า กลางปีพอมา สองพันสี่ร้อยสิบหก เกิดปีระกาหาใหญ่ขึ้นเป็น เป็นโรคหานะคนตายกันเป็นเบือเลยนะเขต พระนครเขตฝั่งธนเนี่ย สุดท้ายชาวบ้านเขาฝันนะ ฝันเห็นหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่ามาบอกว่าให้เอาพระ ที่แจกที่จ่ายไปนี่มา มาฝนทำยามาทำยาว่างั้นจะได้ หาย ชาวบ้านตื่นขึ้นก็นี่แหละครับ พูดคุยกันก็เออชลอยจะเป็นสมเด็จท่านก็นำมา มาแช่น้ำก็มีนะ แช่น้ำมาฝนข้างทำยาก็มีอย่างองค์เนี้ยเอาไปฝนทำยานี่ปูนเปลือกหอยเลยนะเพื่อนสมาชิก อ่าเป็นพระในยุคปลาย ลักษณะนี้ก็เป็นบล็อกพิมพ์ของท่านองค์องค์หลวงศิษย์นะ หลวงศิษย์นี่ซุ้มระฆังก็จะอวบใหญ่นะ แล้วก็ขอบพระนี่มักจะติดซุ้มระฆังถ้าเป็นบล็อกพิมพ์ในยุคปลายขององค์หลวงศิษย์นะ เนี่ยถ้าเราดูเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับปลายพระบาทเนี่ย ถ้าเราวัดเนี่ยเห็นไหมครับก็จะตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่นะตรงกันเลยนะ เนี่ยเราก็จะเห็นเส้น เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยยาวลงมาเห็นไหมครับนี่ แล้วก็มาจมหายตรงตรงกลางระหว่างแขนเนี่ยนะ หลายท่านก็ดูนะหลายท่านดูเป็นก็ก็สังเกตอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็น พระที่มีเสน่ห์นะองค์เนี้ยเสน่ห์มนต์ขลัง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายแบบใกล้ๆเลยนะ เนี่ยพระแบบบ้านๆ พระแบบบ้านๆนะครับ เราเวลาเราศึกษาพระนะเพื่อนสมาชิกเราอย่าไปรีบร้อนนะ เราอย่าไป ด่วนใจร้อน ค่อยๆพิจารณา วันนี้เหนื่อยแล้วก็หยุด หยุดก็ได้นะ แล้วก็ ไปดูวันหลัง ไปส่องวันหลัง ก็ได้ เราอย่าไปรีบด่วนตัดสินใจเนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อพระเห็นไหมครับ เส้นสังฆาตินี่ชัดเจนนะเป็นลำเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ องค์จักรพรรดิเนี่ย เราจะเห็นตรงข้อศอกตรงไหล่เห็นไหม กิ่วบิ่นลงนะ เหมือนเหมือนคนเล่นกล้ามท่านว่าอย่างนั้นนะเพื่อนสมาชิกนี่ พุทธศิลป์เขานะนี่ ดูหูเห็นไหมครับ ยาวประบาและสะบัดออกเนี่ยนี่คือ ความเป็นธรรมชาตินะพระพักตร์เป็นผลมะตูมเลยเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกดูก็ รู้แล้วนะคนที่ศึกษามาบ้างเนี่ย เนี่ยดูซุ้มระฆัง เนื้อปูนเปลือกหอยในยุคปลายร้อยห้าสิบปีก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็เรียกว่า เนื้อผิวท่านเนี่ยผิวผิวคางคกนะ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เรียกว่าผิวคางคก นะผิวคางคก นะดูซุ้มระฆัง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูซุ้มระฆังด้านในนะ เนี่ยเขาก็จะม้วนนะม้วนเข้าไปด้านในนะเนี่ยเนื้อเขาเนี่ย ม้วนหดเข้าไปด้านใน งามมากนะ เนี่ย ดูความเป็นธรรมชาติเขาสิครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ คือเขาจะไม่ชัน เขาจะไม่ตึงนะนี่เนื้อก็จะย่นหดเหี่ยวเห็นไหมครับนี่ แท้ดูง่ายนะ แต่ที่เราดูยากๆก็คือ ไม่แท้นะ ส่องให้มันดูยากส่องให้มันยากๆเข้าไว้จะได้บอกว่าเป็นพระแท้นะ เพื่อนสมาชิกดูดูด้านในไหมครับด้านใน ด้านในซุ้มระฆัง นะ เราก็จะเห็น ขาวๆในแคลไซนาก็ในขึ้นบ้างเล็กน้อยนะ เนี่ยเราดู เส้นสังฆาติ เราเห็น เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ อันนี้เรียกว่า ริ้วสังฆาตินะโอ้โหแบบเป็นธรรมชาติมากนะยุบย่นหดเห็นไหมครับ ตรงซอกรักแร้นี่ก็จะ ยุบย่นหด ลักษณะ มือขวา ทาบไว้ที่ หน้าตักนะ มือขวาทาบมือซ้ายนี่ ส่วนริ้วจีวรก็เป็นการจดนะ จดที่ข้อศอกนี่เราดูปลาย เนี่ยปลายพระบาทเห็นไหมครับ เนี่ยตรงมุมข้อศอกนี่เลยนะครับ เนี่ยเราดู เราดูฐานนะ เนี่ยดูฐาน เนี่ยเม็ดกรวด เม็ดเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาครบนะครับองค์นี้แล้วเรามาดูด้านหลังนะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับเราเห็นรอยปูไต่ไหมครับนี่ แล้วก็มีเนื้อผงเกสรดำๆเล็กๆนะ ดูความงาม ดูความงาม เราเห็นเม็ดดำด้วยนะครับ เม็ดดำก็คือพระ สมกอกำแพงบ้างเหล็กไหลไฟดำบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะดูเนื้อด้านในเห็นไหมครับ เมื่อ เนื้อด้านในก็ทอออกไปเยอะเราก็จะเห็น ก้อนมวลสาร หรือเราก็จะเห็น ส่วนสำคัญ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูการฝนออกเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ ก้อนผงพุทธคุณนะครับเนี่ย เนี่ยก้อนผงพุทธคุณการขูดการขูดออกเราก็จะเห็นเนื้อผงพุทธคุณ กับ เหล็กน้ำพีนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างกันนะ เราดู เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาครบนะครับนี่ เราดูดูเม็ดแดงเม็ดดำนะ ดูเม็ดแดงเม็ดดำ องค์จักรพรรดิ เนื้อมวลสารจัดจ้านอีกองค์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี่ย เราก็จะเห็น ความงามที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้ขอบข้างข้างด้านล่าง ความงาม ดูด้านข้างดูทุกมุมนะครับ ความงาม ดูเนื้อเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อม้วนหดเข้าไปด้านในนะ แปลกมากแต่จันมากนะองค์เนี้ย เห็นไหมครับ เนื้อพระนั้นก็จะม้วน ม้วนแล้วหดเข้าไปด้านในอย่างนี้แหละครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเยอะนะครับ เราเห็น เนี่ยปูนเปลือกหอยก็จะออกสีอย่างนี้นะครับ ดู ขอบข้างอีก เราดูให้หมดนะ ขอบข้างล่างบน เป็นยังไง ความงามของศิลปะ เพื่อนสมาชิกดู ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแล้วเรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ